รถปิกอัพไฟฟ้าจาก Isuzu ใหม่ มาพร้อมราคาสุดช็อก นี่คือพาดหัวข่าวจากสื่อชื่อดังในต่างประเทศ หลัง Isuzu D-Max EV เปิดราคาขายอย่างเป็นทางการสำหรับตลาดในประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นแผนของบริษัทในการเจาะตลาดยุโรปเป็นหลัก โดยเผยว่าเป็นปิกอัพไฟฟ้าโมเดลแรกของยุโรป ที่ให้ความสามารถในการใช้งานเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ ตัวรถติดตั้งแบตเตอรี่ หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไมล์ ในราคาสูงถึง หกหมื่น ปอนด์ ซึ่งค่าตัวต่างจากเวอร์ชันดีเซลมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท Isuzu ได้ก้าวเข้าสู่วงการปิกอัพไฟฟ้า EV ด้วยภาพลักษณ์ที่คุ้นเคยแต่ได้การขับเคลื่อนใหม่ ซึ่งตอนนี้เปิดเผยรายละเอียดต่างๆออกมาแล้ว ก่อนจะเริ่มขายจริงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ในยุโรป บริษัทเผยว่า D-Max EV จะเป็นทางเลือกที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ แต่ไม่ลดทอนความอเนกประสงค์อันแข็งแกร่ง ตามแบบฉบับปิกอัพที่เน้นการบรรทุกและการลากจูง ก่อนจะเผชิญหน้ากับคู่แข่ง เช่นปิกอัพไฟฟ้าจาก Toyota Hilux โฉมใหม่เป็นต้น สำหรับการออกแบบภายนอกของตัวรถจะไม่ต่างไปจากรุ่นดีเซลนะครับ เว้นแต่การตกแต่งแถบสีฟ้าน้ำเงินตามจุดต่างๆ พร้อมแปะโลโก้ EV และแน่นอนว่าด้านหลังจะไม่มีชุดท่อไอเสีย ช่องชาร์จไฟอยู่ในตำแหน่งฝาถังน้ำมันเดิม หมายถึงยังคงรูปแบบที่คุ้นเคยสำหรับผู้ใช้ การทำตลาดจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง เกรด ได้แก่ อี ดี แอล สี่สิบ และ อี วี Cross สามารถเลือกได้ทั้งแคบและสี่ประตู ทางด้านขุมพลังในการขับเคลื่อน พบว่ามีการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว คือด้านหน้ากับด้านหลัง ทำให้กำลังถูกส่งไปยังสี่ล้อแบบ Full Time และยังไม่ลืม Rough Terrain Mode ซึ่งเป็นโหมดในการใช้งานทางออฟโรดที่สืบทอดมาจากรุ่นดีเซลนั่นเอง โดยพละกำลังที่ทำได้จากมอเตอร์ไฟฟ้าคู่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร แม้ตัวเลขแรงม้าจะไม่ต่างไปจากดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ แต่ในสเปคยุโรปจะมีเฉพาะดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเท่านั้น ทำให้เวอร์ชันพลังงานไฟฟ้ามีกำลังมากกว่า ยี่สิบเจ็ด แรงม้า แต่แรงบิดหายไป สามสิบห้า นิวตันเมตร เคลมตัวเลขสมรรถนะด้วยอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเวลา สิบจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุด แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งสำคัญคือ D-Max EV ยังคงรักษาคุณสมบัติการบรรทุกสูงสุด หนึ่งพัน กิโลกรัม และการลากจูง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมไว้เช่นเดิม เพื่อตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตัวรถมีระยะใต้ท้องรถ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร และการลุยน้ำลึกทำได้ หกร้อย มิลลิเมตร ทางด้านแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มีขนาด หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไมล์ หรือ สองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตัวเลขนี้อาจดูน้อยเมื่อเทียบรถไฟฟ้าที่มีขนาดตัวถังเล็กกว่า แต่ตามรายงานเผยว่าสอดคล้องกับการเป็นรถปิกอัพที่มีทั้งน้ำหนักมากกว่า และขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่า โดยการชาร์จด่วนด้วยไฟกระแสตรงสูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์ ช่วยให้แบตเตอรี่ชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง รถปิกอัพไฟฟ้าใหม่จาก Isuzu ถูกติดตั้งบนแชสซีที่ปรับปรุงใหม่จาก D-Max Diesel และชุดช่วงล่างปรับเซตใหม่ให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่ายใน ยู เค มีทั้งหมด สอง เกรด สาม รุ่นย่อย เริ่มต้นกับตัวถังแคบเปิดได้ ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือราว สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท ตัวถังสี่ประตูราคา หกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านหกแสนห้าหมื่นสามพัน บาท และตัวท็อป V-Cross ราคา หกหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ ประมาณ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หากเทียบตัว V-Cross Diesel หนึ่งจุดเก้า ลิตร ที่มีราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนั้น พบว่าในเกรดเดียวกันของเวอร์ชันไฟฟ้ามีราคาส่วนต่างแพงขึ้นถึง หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาท ช่วงราคาถือว่าห่างกันพอสมควรนะครับ แต่ย้ำกันอีกทีว่านี่คือราคาขายในอังกฤษ Isuzu รับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปี หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร การส่งมอบในสหราชอาณาจักรจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ก่อนจะขยายตลาดไปทั่วยุโรป รวมถึงนอร์เวย์อีกด้วย สำหรับตลาดเมืองไทย Isuzu มีแผนทำตลาดเช่นกันนะครับ หากความพร้อมด้านยานยนต์ไฟฟ้ามีความเหมาะสมที่สุด และความต้องการในตลาดมีเพียงพอ ปัจจุบัน Isuzu ลุยปิกอัพ Mild Hybrid แล้วนะครับ กับดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรไฮบริดอ่อน สี่สิบแปด โวลต์ แต่จะเน้นจำหน่ายให้แก่หน่วยงานต่างๆ ล่าสุดที่มีการแชร์กันในโซเชียล คือเข้าประจำการในฐานะรถตำรวจแล้วนะครับ สังเกตได้จากสติกเกอร์ เอ็ม เอช อี วี บริเวณกระบะท้ายนั่นเอง และทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ